วันนี้นะครับครม.มีมติเห็นชอบให้ขยายการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกไปอีก1เดือนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะต่อนะฮะครั้งละ3เดือนครับแม้ก่อนหน้านี้นะฮะองค์กรสิทธิมนุษยชนและภาคประชาสังคม35องค์กรครับเสนอให้ครม.เศรษฐาเนี่ยต้องมีมติไม่ต่ออายุพรกฉุกเฉินร้ายแรงในจังหวัดชายแดนใต้ครับที่จะหมดอายุในวันอังคารนี้จะหมดอายุแล้วนะโดยคุณผู้ชมครับพรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับใช้มาตั้งแต่17กรกฎาคม2548ในรัฐบาลใครครับ
ใครครับ
คุณทักษิณครับ
เอ้า
คุณทักษิณครับซึ่งครม.ทุกรัฐบาลเนี่ยได้ใช้ติดต่อกันมาตลอดระยะเวลา18ปีเต็ม หรือก็คือ216เดือนครับโดยองค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับระบุในแถลงการว่าสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงที่ประกาศในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั้นให้อำนาจหน่วยงานความมั่นคงหลายหน่วยงานในการควบคุมตัวบุคคลโดยไม่ตั้งข้อกล่าวหาในสถานที่ที่ควบคุมไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับเป็นระยะเวลายาวนานถึง30วันมันบ้ามากเลยเนี่ย
โหดมาก
เป็นการควบคุมตัวตามคำสั่งของฝ่ายบริหาร
อืม
โดยไม่คำนึงว่าบุคคลดังกล่าวจะเป็นผู้ต้องสงสัยความผิดหรือไม่
อืม
และขอใช้อำนาจศาลเพื่อทบทวนการออกหมายจับและการขยายเวลาควบคุมตัวเพิ่มเติมเป็นสิ่งที่ไม่อาจกระทำได้หรือไม่อาจบังคับใช้ได้ครับ
ส่วนการตรวจเยี่ยมสถานที่ควบคุมตัวโดยหน่วยงานอิสระเนี่ยก็ไม่มีความสม่ำเสมอนะครับพรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับยังจำกัดโอกาสที่จะฟ้องคดีทางอาญาทางวินัยหรือทางแพ่งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ
ซึ่งละเมิดอำนาจตามพรกฉุกเฉินและละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับมีผู้มองว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับช่วยยกเว้นความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
และป้องกันไม่ให้ผู้เสียหายเรียกร้องค่าชดเชยจากการละเมิดโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ
อืม
โฆษกรัฐบาลนะครับคุณชัยวัชรงค์ครับแถลงว่าฝ่ายความมั่นคงได้เสนอมาในที่ประชุมนะเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนโดยฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะเป็นผู้แถลงเองโอ้ โหฝ่ายความมั่นคงมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับ
แล้วเขาจะแถลงเองด้วย
อืม
โอ้โห ครับผมแต่ตนสามารถพูดได้ว่าทิศทางของเรื่องนี้จะดำเนินไปในทิศทางที่จะผ่อนคลายมากขึ้น
อืม
เป็นทิศทางในทางบวกเน้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
และจะทำให้ประชาชนรู้สึกดีขึ้นโดยฝ่ายความมั่นคงขอให้ตนไม่พูดจะมีการแถลงใน 1-2 วันครับเอาเป็นว่าดีกว่าเดิม
อืม
แต่ดีขนาดไหนขออนุญาตว่าไม่สามารถบอกท่านทั้งหลายที่นี่ได้บอกได้แค่ทิศทางว่าอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
อืม
นี่คือสรุปว่าฝ่ายความมั่นคงนี่สั่งโฆษกรัฐบาลได้อีกเหรอครับเนี่ย
เออ
สุดยอดไปเลยครับ
เก่งจังวะคุณผู้ชมรู้สึกไหม ถ้าเราแบบมองโลกในแง่ดีมากๆเขาบอกใช่ไหมว่าจะต่อปกติเขาต่อกัน3เดือนนี่ต่อ1ใช่ปะเริ่มต้นการตั้งรัฐบาลด้วยประเด็นนี้ต่อ1ใช่ไหมต่อไป1เดือนเท่านั้นแล้วต่อเสร็จแล้วจะตรวจสอบในระหว่างนี้ด้วยคุณผู้ชมว่าเราสามารถคาดหวังได้ไหมว่า1เดือนที่ว่านี้จะเป็น1เดือนสุดท้ายของพรกฉุกเฉินแล้ว
คิดไหม เพราะเห็น เนี่ยโฆษกรัฐบาลบอกแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้นงั้นก็น่าจะแปลว่า
ถาม ก็1เดือนสุดท้าย
ก็คงไม่มีแล้วเนอะ
ไม่มีแล้วก็1เดือนนี้ตรวจสอบ
อาจจะยกเลิกแบบ3กฎหมายนี้เลยไหม
ก็เป็นไปได้
การบังคับใช้
ก็เป็นไปได้
กฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินแล้วก็อะไรกฎหมายความมั่นคงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่